กรรมบันดาลตอนปีศาจกระถิก ปาณาติปาตาเวรมณีศีลข้อที่หนึ่งในหลักเบญจศีลหัวใจของพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องจริงที่ศักดิ์สิทธิ์ทันตาเห็น พระวจนะข้อนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้บัญญัติเอาไว้เพราะพระองค์ไม่ต้องการให้มนุษย์ทำลายชีวิตสัตว์โลกด้วยกันซึ่งเป็นบาปเป็นกรรมที่จะตามสนองทั้งในชาติปัจจุบันหรือในชาติหน้า พุทธศาสนาเองคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการนำสัตว์มาฆ่าบูชายัญ หรือนำเลือดสัตว์ที่ฆ่าแล้วใส่ลงไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชาพระผู้เป็นเจ้าของคติศาสนาพราหมณ์เดิมซึ่งเกิดมาก่อนพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย ดังนั้นศาสนาพุทธจึงกลายเป็นคู่แข่งขันกับศาสนาพราหมณ์ในแดนกำเนิดไปโดยปริยายเพราะข้อห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเอง ผมเองนั้นดูเหมือนว่าจะไม่เคยรักษาศีลข้อที่หนึ่งนี้เลยมาตั้งแต่จำความได้ เพราะผมชอบฆ่าสัตว์ทำลายชีวิตสัตว์อื่นให้ล่วงไป สร้างบาปกรรมมาแต่อ้อนแต่ออกร่วมกันกับเพื่อนรสนิยมเดียวกันอีกคนหนึ่งไม่มีการรู้จักบาปบุญคุณโทษใดๆทั้งสิ้นแม้จะเป็นพุทธมามกะแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปตามประเพณีนิยมหรือถ้าพูดตรงๆในสมัยนี้ก็เป็นชาวพุทธโดยสมโนครัว ผมชอบและมีความสุขเมื่อเห็นสัตว์เหยื่อของการล่าของผมดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวจากบาดแผลที่เกิดจากอาวุธคู่มือของผมจนมันขาดใจตายวิญญาณที่น่าสงสารไปสู่ปรโลกมันทำให้ผมมีความสุขสมใจเสียนี่กระไร แม้พ่อแม่ผู้ใหญ่ตักเตือนไม่ทำความชั่วอย่างนั้นผมก็ไม่เอาใจใส่หรือเอาคำห้ามเหล่านั้นมาเป็นอารมณ์ ยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำปาณาติบาตต่อไป โดยมีการพัฒนาตัวเองตามความเจริญของโลกและเทคโนโลยีวัตถุนิยมยุคปัจจุบันเสียด้วย คือตอนช่วงเด็กๆผมใช้หนังสติ๊กหรือด้ามไม้ที่เป็นง่ามผูกด้วยยางเป็นอาวุธคู่มือ ยิงมันดะไปหมดไม่ว่านกไก่สัตว์เลื้อยคลานสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือสัตว์สี่เท้าเล็กๆที่ไม่มีพิษสงไม่มีทางต่อสู้ ตรงกันข้ามเป็นสัตว์น่ารักสร้างโลกธรรมชาติให้สวยงามน่ารื่นรมเช่นกระรอกกระแตหนูและอื่นๆต่อมาเป็นหนุ่มวัยรุ่นความห้าวฮึกเหิมก็มีมากขึ้นกว่าเดิม เลยวิวัฒนาการตัวเองทิ้งหนังสติ๊กมาใช้ปืนเป็นอาวุธทันสมัยกว่ามีประสิทธิภาพดีกว่าและรวดเร็วทันใจดีกว่า ปืนที่ใช้ก็คือลูกซองหรือดาวกระจายซึ่งกระชับมือถนัดยิ่งกว่าหนังสติ๊ก ทำบาปในเกมกีฬาล่าสัตว์ที่ไม่มีทางสู้รบตบมือได้ต่อไป ผมเกือบจะทำลายชีวิตสัตว์โลกที่น่าสงสารอีกมากต่อมาก ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่แปลกพิสดารเกิดขึ้นมาเสียก่อน ซึ่งเหตุการณ์นี้ร้ายแรงและอัศจรรย์ใจเป็นที่ยิ่ง ผลสะท้อนของเหตุการณ์ทำให้ผมเลิกทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หันมาพึ่งรสพระธรรมด้วยกายวาจาใจในบัดดล รวมทั้งต้องเสียเพื่อนร่วมเกมไปคนหนึ่งอย่างไม่มีวันกลับคืนมาอีกเลย ซึ่งเป็นกฎแห่งกรรม กรรมชั่วตอบสนองในชาติปัจจุบันอย่างสมควรน่าสมน้ำหน้าเป็นที่สุด เป็นการขาดทุนในชีวิตที่ประมาณค่ามิได้ทีเดียว เรื่องแปลกพิสดารที่ลงท้ายด้วยชีวิตของคนทำบาปนี้เกิดขึ้นในเช้าวันหนึ่ง ซึ่งผมกับเพื่อนสนิทร่วมขบวนการถือปืนลูกซองคนละกระบอก เที่ยวด้อมด้อมมองมองตามต้นไม้ยืนต้นและกอไผ่ใหญ่น้อยเพื่อต้องการยิงกระถิก ซึ่งเป็นสัตว์สี่เท้าเล็กๆ ตระกูล หรือพันธุ์เดียวกันกับกระรอกหรือกระแต ต่างที่ลำตัวสองข้างของกระถิกนี้มีขนสีดำหรือน้ำตาลพาดเป็นทางยาวไปข้างลำตัว3แถว และมีหางเป็นพวงพองยาวพอสมควร คำว่ากระถิกนี้เป็นภาษาพื้นเมืองของชาวภาคตะวันออกชายทะเล ซึ่งเรียกชื่อสัตว์ประเภทนี้กันจนติดปาก เราสองคนเที่ยวเอาไม้รวกยาวๆแทงและกระทุ้งโดนกอไผ่ตามกรรมวิธีการล่า ซึ่งเสียงโผงผางของไม้รวกรวมทั้งเสียงตะโกนเอตโรของคนกระทุ้งไม้ไผ่จะทำให้กระถิกซึ่งอาศัยอยู่ในซอกหรือรูไม้ไผ่ตกใจแตกตื่นหนีเอาตัวรอดวิ่งออกมาจากโคนกอไผ่หรือวิ่งหนีขึ้นสู่ยอดไผ่เบื้องบน เราเห็นตัวมันเวลาวิ่งหนีไต่ลำไม้ไผ่ขึ้นสู่ยอดก็จะเลือกยิงได้โดยสะดวก เป็นการซ้อมมือหัดความแม่นยำไปในตัวและเนื้อของมันก็นำไปกินเป็นอาหารได้ดีด้วยผัดเผ็ดใบกะเพราเข้าสูตรอร่อยอย่าบอกใครเชียวจะปิ้งย่างได้ทั้งนั้นหางเป็นพวงสวยๆเอาไปเป็นเครื่องประดับร้อยพวงกุญแจก็ได้ แต่วันนี้โชคไม่เข้าข้างเลยกระทุ้งกอไผ่มาหลายกอแล้วก็ไม่เห็นเวี่ยแววของกระถิกเหยื่อของเราสองคนสักตัว จนเดินมาเกือบจะถึงหนองน้ำซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัดประจำตำบล ที่ตรงนั้นมีพันไม้ล้มลุกพุ่มไม้ขนาดใหญ่หลายแห่งรวมทั้งกอไผ่สีสุกขนาดใหญ่ทำเลเหมาะสมเป็นยิ่งนัก ทันใดนั้นสายตาของเพื่อนก็เหลือบไปเห็นอะไรเข้าอย่างหนึ่งมันรีบละล่ำละลักบอกผมทันที เฮ้ยเฮ้ยเจอตัวแล้วโว้ยบนกิ่งไม้นั่นไงตัวเบ้อเริ่มเชียวว่ากำลังเพลินกินดอกอัญชันกดโป้งเลยเดี๋ยวมันตื่นกระโดดหนีซะหรอก ผมหันขวับไปมองที่พุ่มไม้ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะโปร่งภายในข้างบนเต็มไปด้วยเถาวัลย์กิ่งไม้และต้นดอกอัญชันขึ้นปกคลุมทั่วบริเวณ ก็เห็นกระถิกตัวหนึ่งขนาดใหญ่หางเป็นพวงกำลังเกาะอยู่บนกิ่งไม้ก้มหน้าก้มตากินดอกอัญชันซึ่งออกดอกสีม่วงแก่เต็มไปหมดบนเหนือพุ่มไม้นั้น แล้วต้องใจหายวาบสะดุ้งแปดตลบเพราะเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น กระถิกอะไรกันนี่กินดอกไม้เป็นอาหารและกินดอกอัญชันเสียด้วยไม่น่าเป็นไปได้เลยจริงๆมันผิดธรรมชาติปกติวิสัยเสียแล้ว พันกระถิกกระรอกหรือกระแตมันกินแต่ผลไม้เป็นอาหารนี่นา ผลไม้ทุกชนิดมันเทศขนุนกล้วยแตงโมแต่นี่ไงกินดอกไม้วา ยังไม่ทันสะกิดบอกข้อสงสัยซึ่งผิดธรรมดากับเพื่อนพลันผมก็ได้ยินเสียงปืนลั่นปัง เอาเข้าแล้วเพื่อนผมกดลูกซองดาวกระจายตูมเข้าให้โดยไม่ฟังอิราคะอิรมใดๆไม่ฉุกใจสงสัยหรือผิดสังเกตอะไรด้วยและมือของมันก็แม่นเหมือนจับวาง กระสุนปืนลูกซองถูกลำตัวกระติกปริศนาตัวนั้นอย่างจังเลือดกระจายว่อนไม่มีแม้แต่เสียงร้องใดๆดังออกมา เพราะมันม้วนตัวร่วงพลอยลงจากกิ่งไม้ทั้งทั้งที่ดอกอัญชันยังค้างคาอยู่ในปากเจ้าเพื่อนผมรีบกระโจนพรวดออกจากที่ถลันพรวดเข้าไปในพุ่มไม้หวังจะเก็บซากกระถิกตัวนั้นโดยที่ผมยืนตะลึงพรึงเพริดอ้าปากค้างตาเหลือกลานจะห้ามเพื่อนก็ไม่ทันเสียแล้ว โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตายแล้ว เสียงเพื่อนร้องอยู่ในพุ่มไม้ซึ่งกิ่งไม้ใบไม้สั่นไหวระริก ผมเองได้สติด้วยความเป็นห่วงเพื่อนรีบพุ่งตัวเข้าไปในพุ่มไม้ทันที ไม้ใบโปร่งนั้นข้างในเป็นที่โล่งกว้างพอสมควรผมเห็นเพื่อนยืนตัวสั่นงันงกเอามือทั้งสองปิดหน้าปิดตาอยู่พลวันปากก็ร้องด้วยความตกใจจนสุดเสียงและที่ข้างหน้าเพื่อนของผมน่ะสิคุณพระช่วย ผมแทบหัวใจวายไปในวินาทีนั้นเพราะภาพต่อหน้าซึ่งเป็นร่างสัตว์ประหลาดหรืออะไรอย่างหนึ่งร่างกายเป็นคนใส่เสื้อกางเกงขาก๊วยแบบชาวประมงสีย้อมมะเกลือ แต่ส่วนศีรษะเป็นหัวของกระถิกสัตว์สี่เท้าเหยื่อของเราที่โดนปืนไม่มีซากศพของกระถิกที่เพิ่งหล่นพลอยลงมาจากบนพุ่มไม้เมื่อครู่แต่อย่างใด เพื่อนของผมร้องไห้ออกมาด้วยความตกใจสยองขวัญจนถึงขีดสุดและก็ล้มครมลงบนพื้นสลบหมดสติในขณะที่ผมเองดวงตาพร่าพรายส่วนเซจะล้มมีล้มแลสมองมึนตื้อเหมือนถูกค้อนทุบ ภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือร่างของอมนุษย์หัวเป็นสัตว์ตัวเป็นคนนั้นอันตรธานหายวับไปต่อหน้าต่อตา พร้อมๆกับผมหมดเรี่ยวแรงทรุดตัวลงนั่งข้างๆร่างของเพื่อนซึ่งสลบคว่ำอยู่ ผมไม่ถึงกับสลบพอได้สติสมองสั่งงานในฉับพลัน รีบช้อนร่างอันไร้สติของเพื่อนอุ้มในวงแขนพาเดินตุปะตุเป๋ถูลู่ถูกังกลับไปปฐมพยาบาลที่บ้าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลนักจากบ้านของผมเองในทันทีนั้น เพื่อนของผมป่วยเป็นไข้พูดเพ้อเจ้อสติสตังไม่ปกติ ต้องหาหมอมารักษาเป็นการใหญ่ พ่อแม่ของเพื่อนถามถึงสาเหตุของการหมดสติของลูกชาย แต่ผมจำเป็นต้องโกหก เลยบอกไปว่าเป็นลมแดดไม่กล้าบอกถึงสาเหตุที่แท้จริงอันเหลือเชื่อซึ่งเราสองคนเห็นมากับตาเพราะเกรงว่าจะไม่มีใครเชื่อ ลงท้ายเลยต้องรักษาตามมีตามเกิดโดยหมอวินิจฉัยโรคว่าเป็นไข้ธรรมดาโดยผมมาช่วยดูแลพยาบาลเพื่อนอย่างใกล้ชิด อาการไข้ของเพื่อนผมไม่ดีหรือทุเลากระเตื้องขึ้นเลย อาการมันกลับทรุดลงไปอย่างน่าวิตกคนเจ็บบ่นร้อนขอกินน้ำและนอนดิ้นทุรนทุรายฟาดแขนฟาดขาผงผางไปมาอยู่บนเตียง ข้าวปลาอาหารก็ไม่ยอมกินจนใบหน้าซีดเซียวดวงตาลึกโหลผายผอมไปจนผิดรูปผิดร่าง ทำความหนักใจและห่วงใยกังวลให้กับพ่อแม่และญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก เช่นในขณะนี้เพื่อนของผมเผลอพูดเรื่องไม่เป็นสาระเลอะเทอะออกมาอีกแล้วร้องขอกินน้ำและดิ้นรนอยู่บนเตียง คุณพระช่วยผมตาฝาดไปหรือเปล่า นั่นท่าทางที่เพื่อนของผมกำลังดิ้นทุรนทุราย มันเหมือนกับกระถิกที่ถูกปืนของเราจนร่วงลงมาจากยอดกอไผ่หรือกิ่งไม้ลงมาดิ้นพราดพราดด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวไม่ผิดเพี้ยน ผมเองต้องประคองศีรษะเพื่อนขึ้นมาเพื่อให้กินน้ำตามความประสงค์และหลังจากนั้นมันก็ดิ้นเร่าเร่าพลิกซ้ายพลิกขวาต่อไปอีก ท่ามกลางความสลดใจและหมดอาลัยตายอยากของพ่อแม่และญาติญาติที่ยืนและนั่งเฝ้าดูอาการคนเจ็บรอบๆเตียง อาทิตย์หนึ่งแล้วเพื่อนของผมยังไม่หายทุเลาเบาบางตามเนื้อตามตัวมีขนผุดขึ้นผิดสังเกตขนหยาบสีน้ำตาลเกือบดำน่าอัศจรรย์ใจเป็นที่สุด จนในที่สุดเช้าวันนี้เองเพื่อนที่น่าสงสารก็ต้องจากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับคืนมาได้อีกต่อไป ผมจำได้และคิดว่าคงจะไม่ลืมจนวันตายกล่าวคือหมอที่รักษาไข้ได้มาตรวจดูอาการของเพื่อนซึ่งขณะนั้นนอนดิ้นรนกระเสือกกระสนอยู่อุตลุดบนที่นอนใบหน้าของหมอเคร่งเครียดแสดงอาการหนักใจต่ออาการโรคของคนป่วยซึ่งวินิจฉัยไม่ได้แน่นอนว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ ทำอย่างไรจึงไม่ยอมทุเลาหรือหายเสียที ในขณะที่หมอหันไปเอามือคว้านในกระเป๋าร่วมยา เจ้าเพื่อนผู้เคราะห์ร้ายของผมหันหน้ามามองดูผม ในตาของมันโศกเชื่อมไร้แวว ใบหน้าหม่นหมองซีดไม่มีสีเลือด เผยอปากขึ้นกล่าวคำพูดออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา ผมได้ยินแล้วถึงกับตัวแข็งกับที่ใบหน้าชาขนลุกไปทั้งตัว เอาปืนมาให้ข้าดูสิยังอยู่หรือเปล่า เอ็งอย่าจับปืนอีกนะ เลิกฆ่าสัตว์เสียที มันบาปกรรม กรรมกำลังสนองข้าอยู่แล้ว โอ้ย คันเหลือเกิน ปวดคันไปทั้งตัว ข้าอยู่ยิงกระถิกกับเอ็งไม่ได้อีกแล้ว เขามารับข้าแล้ว ข้าต้องไปกับเขา โน่นไงที่ประตู เขายืนอยู่นั่น คนที่เอ็งเห็นนั่นแหละที่โค่นพุ่มไม้วันที่ข้ายิงกระถิกตาย ลาก่อนเพื่อน เอ็งต้องหมั่นทำบุญทำทานนะ กรรมชั่วมันจะได้เบาบางลง โอ้ย ผมหันขวับไปดูที่ประตูก็ไม่เห็นมีใคร มีแต่ความว่างเปล่า ทันใดนั้นเพื่อนของผมก็ร้องออกมาว่า คันไปทั่วทั้งตัว เหมือนกับมีเขี้ยวหรือเล็บของสัตว์อะไรอย่างหนึ่งมากัดบนร่างของตน และก่อนที่ใครจะห้ามปรามไว้ทันได้ เพื่อนก็ลุกขึ้นนั่ง พลางใช้มือทั้งสองข้างเกาบนร่างกายของตนเอง ทั้งเกาทั้งขยี้ปากก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด หมอรักษาโรครวมทั้งผม ซึ่งพอหายจากตกตะลึงก็ถลันตัวพรวดเข้าไปหมายจะจับมือหรือห้ามปรามคนป่วย ซึ่งใช้มือและเล็บทั้ง10 นิ้วเกาตามร่างกายแขนขารวมทั้งศีรษะเป็นพลวัน แต่ช้าไปเสียแล้วภาพที่ทุกคนเห็นต่อหน้าเป็นสิ่งที่แปลกที่ไม่น่าเชื่อ เพราะตามเนื้อตามตัวของคนป่วยเกิดบาดแผลน้อยใหญ่เลือดไหลออกซิบๆและไหลพลักๆออกมามากยิ่งขึ้นที่ปากแผลคนป่วยก็ยังดิ้นรนเอาเล็บทั้ง10 นิ้วจิกกระชากตามเนื้อหนังทุกส่วนไม่เลือกที่ของร่างกายตนเอง รอยที่เล็บจิกลงไปและเมื่อกระชากขึ้นมาผิวหนังและเนื้อตรงส่วนนั้นก็ขาดตามเล็บขึ้นมาอย่างน่าสยดสยอง เลือดสดๆไหลหลั่งพรังพรูออกมาแดงฉานไปทั้งตัวคนป่วยรู้สึกว่าไม่รู้สึกเจ็บยังคงตั้งหน้าตั้งตาเอาเล็บกระชากทั้งเนื้อหนังของตัวเองอีก บางทีก็ใช้ปากงับกระชากเนื้อที่แขนที่พึงดูน่าหวาดเสียวเป็นที่ยิ่ง ทุกคนในที่นั้นได้สติหายจากอาการตกตะลึงต่างก็รุมกันเข้ามากอดรัดฟัดเหวี่ยงตัวคนป่วย ยึดจับแขนและมือทั้งสองข้างของเพื่อนผมไว้ซึ่งเจ้าตัวก็ร้องตะโกนบอกให้คนปล่อยดังลั่นบ้านพลางดิ้นรนผงผางทั้งที่เลือดไหลอาบร่าง ผมเองก็ล็อกคอเพื่อนไว้เพราะเห็นทำกิริยาเจ้าหัวโขกที่ขอบเตียง ให้ตายเถอะแผลที่เกิดจากคมเล็บสดๆร้อนๆบนร่างอันอ่อนระหวยของเพื่อนนั้น มันเหมือนกับแผลที่เกิดจากคมเขี้ยวหรือเล็บของสัตว์สี่เท้ากัดกระชากไม่มีผิดเพี้ยน ขณะนี้คนเจ็บก็ดิ้นเร่าเร่าแสดงอาการขัดขืนไม่ยอมให้พ่อแม่พี่น้องจับกุมตัวปากก็ร้องตะโกนด่าเสียงขรมถมเถแสดงอาการโกรธผู้ที่มาขัดขวางการกระทำของตัว ทันใดนั้นมือขวาของคนเจ็บซึ่งกระชากอย่างแรงจนหลุดออกจากการเกาะกุมของญาติญาติ ทันใดนั้นเพื่อนของผมก็เอามือข้างนั้นจิกกระชากบริเวณต้นคอของตัวเองอย่างแรงจนเนื้อหนังส่วนนั้นหลุดออกมาเป็นชิ้นอย่างน่าสยดสยองใจ พร้อมกับเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากบาดแผลราวกับท่อน้ำแตก และร่างของคนเจ็บก็ทำการกริยาทะลึ่งพรวดขึ้นเบื้องสูงทั้งตัว มือเท้าเหยียดเกร็งหงิกงอใบหน้าบิดเบี้ยวเยเกคอค่อยๆพับไปด้านหนึ่งแล้วร่างทั้งร่างก็ฟุบหมอบลงบนเตียงในพริบตา เสียงอะไรอย่างหนึ่งดังขึ้นทันทีในห้องคนป่วยซึ่งเสียงนั้นผมจำได้จนวันตาย จำได้เพราะความเคยชินเพราะได้ยินเสียงแบบนี้มาเสมอๆมันเป็นเสียงร้องของสัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่งนั่นเอง ซึ่งที่ขอบหน้าต่างบานหนึ่งเยื้องเตียงคนเจ็บผมเห็นกระถิกตัวหนึ่งกระโดดโลดเต้นอยู่บนนั้น ตาผมไม่ฝาดเพราะคนอื่นๆในห้องก็เห็นภาพเดียวกับผมเช่นกัน เจ้ากระถิกตัวนี้เองมันร้องออกมาไม่ทราบว่ามันมาจากไหนและเมื่อไรและมาได้อย่างไร เพราะเมื่อได้ยินเสียงร้องก็ปรากฏตัวมันกระโดดด้วยความลิงโลดยินดีปรีดาอยู่บนขอบหน้าต่างเสียแล้ว ทุกคนตกตะลึงพรึงเพริดฉงนสนเท่ใจให้คำตอบที่แท้จริงไม่ได้ แต่ผมเองเท้าเร็วเท่าความคิดรีบวิ่งพลุนพลันออกไปจากห้องคนป่วยทันที ผมวิ่งออกมาหน้าบ้านด้วยความสังหรณ์ใจอะไรบางอย่าง พอตัวเองออกมาที่หน้าบ้านเรือนไม้กระดานของเพื่อนเข้าเท่านั้น ก็ถึงกับร้องออกมาจนสุดเสียงด้วยความตระหนกตกใจถึงขีดสุด อะไรกันนั่นที่ข้างฝาบ้านไม้กระดานและที่ต้นเสารวมทั้งหน้าบ้านนอกชานกระถิกตัวใหญ่ตัวน้อยกว่าสิบสิบตัวไต่กันยั้วเยี้ยไปหมดบางก็กระโดดโลดเต้นบนขอบไม้กระดาน บางก็ไต่อยู่ที่เสาเรือนมันมาจากไหนกันและมาทำไมในเวลานี้ ผมเองตาเหลือกลานอ้าปากค้างร้องอะไรไม่ออกตัวชาราวกับถูกราดด้วยน้ำแข็ง หมดเรี่ยวหมดแรงแทบจะทรงกายไว้ไม่อยู่สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่น่าเป็นไปได้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาผมแล้ว กระถิกลึกลับทุกตัวที่ข้างฝาและเสาเรือนส่งเสียงร้องพร้อมๆกันและร้องรับกันเป็นทอดๆฟังแล้วชวนขนลุก พริบตาเดียวสัตว์สี่เท้าทั้งหมดก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาผมซึ่งดวงตาพร่าพราย ลมสว่านขึ้นเบื้องบนสติสัมปชัญญะดับวูบไปในบัดดล ผมมารู้สึกตัวฟื้นจากสลบสลายไม่ได้สติโดยการปฐมพยาบาลของญาติเพื่อนบนเรือนซึ่งพอสติกลับคืนมาผมก็แทบหัวใจวายขาดใจตายไปทันที ด้วยข่าวร้ายที่ชวนสลดใจว่าเพื่อนของผมขาดใจตายเสียแล้วสิ้นลมหายใจไปเมื่อ10 นาทีกว่านี้เอง ตายเพราะเจ็บทนพิษบาดแผลไม่ไหว ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถิดเพื่อนเอ๋ยเพื่อนได้ชดใช้กรรมไปแล้วเราเองก็คงต้องชดใช้บ้างในวาระต่อไปหนีไม่พ้นหรอกและต่อไปนี้จนสิ้นอายุไขเราเองจะไม่ทำบาปอีกต่อไป จะไม่ทำปาณาติบาตทำชีวิตผู้อื่นให้ล่วงไปขอเพื่อนจงสู่สุคติภพเถิด ชาติหน้ามีจริงขอให้เราเป็นเพื่อนเพื่อประกอบกรรมดีกันต่อไปจนวาระสุดท้ายของชีวิตตน